คุณผู้ชมครับมีเศรษฐีปริศนาคนหนึ่งครับขับรถเบนซ์สีดำมาจอด แล้วก็แจกเงินคนละหนึ่งร้อยบาทให้กับประชาชนที่ไร้บ้านนะครับ ออตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับต่อมาก็มีคนชี้เป้าว่ารู้แล้วเขาคนนั้นคือใครนะฮะ จากกรณีที่โลกออนไลน์นะครับได้มีการแห่แชร์คลิปที่มีประชาชนและก็คนยากไร้จำนวนนับร้อยกำลังต่อแถวรับเงินจากผู้ใจบุญนะครับซึ่งขับรถเบนซ์สีดำมาจอดแล้วก็แจกเงินสดให้กับผู้คนที่กำลังเดือดร้อนโดยพิกัดอยู่ที่ด้านข้างวัดปุรณสิริ มาตยารามหรือคุ้นตาในชื่อของเอ่อคลองหลอดเขตพระนครกรุงเทพนะครับโดยในคลิปนั้นก็บรรยายว่าวันนี้มาอยู่แถวย่านคลองหลอดดูเขาต่อแถวกันอยู่นะครับมีผู้มาบริจาคผู้ใจดีเขามามอบให้ถ้าใครอยากจะได้ก็มาต่อแถวกันเห็นเขาว่ามาตลอดให้กันคนละหนึ่งร้อยบาทก่อนที่จะเดินถ่ายบรรยากาศจากท้ายแถวไปจนถึงหัวแถวที่ผู้ใจบุญนั้นมีการนำเงินมามอบให้กับ ผู้คนนะฮะ ทั้งนี้พบว่าผู้ใจบุญที่จอดรถเบนซ์สีดำไว้นั้นเนี่ย ได้ลดกระจกด้านหน้าเนี่ย ลงมาเล็กน้อยพร้อมกับยื่นแบงค์หนึ่งร้อยบาทมาให้กับประชาชนที่มาต่อแถวโดยหลายคนยืนยันว่าผู้ใจบุญรายนี้มาแจกที่จุดดังกล่าวบ่อยครั้งทุกสิ้นเดือนอีกด้วยซึ่งไม่ทราบว่าผู้ใจบุญท่านนี้เป็นใครมาจากไหน ล่าสุดนะครับรายการข่าวเที่ยงช่องวันนะครับได้มีรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันว่าจากการสอบถามแม่ค้าในพื้นที่ก็บอกว่าเท่าที่ทราบคนที่มาแจกเงินคือเจ้าของโชว์รูมรถย่านฝั่งธนมาแจกเงินแบบนี้เดือนละหนึ่งครั้งมาช่วงปลายเดือนเวลาสัก สิบสี่นาฬิกาทำแบบนี้มาหนึ่งปีแล้วแต่ละครั้งเศรษฐีปริศนาท่านนี้ก็จะนำเงินมาแจกเงินจำนวนจำกัดแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะแล้วเขาก็ไม่เคยหวังผลตอบแทนใดๆเลยไม่เปิดเผยใบหน้าด้วยซ้ำซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในช่วงสภาพเศรษฐกิจย่ำแย่เช่นนี้ครับ นอกจากนี้คนไร้บ้านรายหนึ่งได้บอกว่าตนก็รู้สึกดีใจมากที่มีคนใจดีแจกเงินให้หนึ่งร้อยบาทเพราะว่าตนนั้นไม่มีอาชีพแล้วก็ไม่มีรายได้อะไรโดยเงินที่ได้มาก็จะนำไปเป็นค่าอาบน้ำครั้งละยี่สิบบาทค่าเช่าห้องน้ำก็ครั้งละห้าบาทหรือบางครั้งก็นำเงินเนี่ยไปซื้อชาดำเย็นมานั่งดื่มแต่ยอมรับว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งเนี่ยจะได้เงินในส่วนนี้เพราะว่าบางทีวิ่งไปก็ไม่ทันคนอื่นเขาต่อแถวแล้วมันไม่ได้นะไม่ทันเพื่อนๆเขานะฮะก็อดไปในคราวนั้น